ตอนที่ห้า ตุ๊กตุ๊กไฮโซ
พี่ครับเราจะตามทันไหม
ทันอยู่แล้ว เราจะไปถึงในหกนาทีสามสิบสี่วิ ถ้ามีเครื่องมือนี้อยู่
โอ้ นั่นมัน จี พี เอส นี่นา มีหลายแบบเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะใช่แล้ว เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องนำทางด้วยดาวเทียม จี พี เอส สามารถคำนวณเวลาบอกระยะทางและมีเสียงพูดบอกเราตอนขับรถด้วยนะ พี่จะเร่งความเร็วแล้วนะ เอาฟิว อีดโชคดีนะเจ้าหนู ไปละ
บ๊ายบายครับ ยังไงก็ตามเราจะต้องช่วยเรด้าให้ได้ เฮ้ย เออ เออ เจ็บตูดเจ็บตูดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย เอ๊ะฮะใครน่ะ
นายเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ฮะเรดา นายเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เจอนายแล้วเออเรดาเพื่อนรัก
เฮ้ย ก็แค่กระโดดออกมาจากหลังรถตอนใกล้จะจอดน่ะ แถมได้ถ่ายรูปนายตอนโดนหมาไล่กัดเอาไว้ด้วยนะ เจ้าโง่เอ้ย เอาละ รวมพลังปราบเหล่าร้าย
รวมพลังปราบเหล่าร้าย ฉันว่าเราน่าจะแอบเข้าหลังบ้านนะ
แต่เราก็เจอภาพวาดจนได้จริงไหม
งั้นเรารีบขนกันออกไปเถอะ ไปเลย เฮ้ยอึ๊บอึ๊บอะเจ้าอะเจ้ามาช่วยหน่อยสิเรด้าเอาเปรียบเอาเปรียบมาดิ
โอ๊ย
แล้วสิ
ไม่ทันแล้วล่ะละติ